สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวรถ Suzuki Celerio ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น จี เอ ครับราคา สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นเริ่มต้นครับคันนี้นะครับก็ได้มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก Santo ครับเป็นรุ่น วี สอง ในส่วนของภายในนะครับก็ได้มีการทำเบาะหนังครับเป็นเบาะหนังสีแบบทูโทนครับโดยแรงบันดาลใจในการทำเบาะหนัง เอออันนี้นะครับลูกค้าก็นำตัวอย่างของเบาะหนังที่เป็นแบบหุ้มนะครับของแท้จาก Suzuki Swift นะครับมาให้ผมจัดทำและตกแต่งตามแบบที่ลูกค้าส่งมานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมยังไงเดี๋ยวก็ไปชมหน้าตารอบคันแล้วก็ภายในของรถคันนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมหน้าตาในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้ากันครับสำหรับสเกิร์ตรุ่นนี้นะครับจะเป็นสเกิร์ตจาก Santo ครับเป็นรุ่น วี สอง นะครับผมโดยตัวสเกิร์ตนะครับจะมีรูปทรงแบบสปอร์ตครับมีการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับผมในส่วนของสเกิร์ตรุ่นนี้นะครับจะยังไม่มีตัวคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับถ้าจะเอาตัวที่เป็นคิ้วซุ้มล้อก็แนะนำเป็นรุ่นอื่นนะครับผมก็จะมีแบบไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกครับสำหรับสเกิร์ตบริเวณด้านหลังของสเกิร์ตรุ่นนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นแบบท่อคู่ครับโดยตัวท่อนะครับก็จะเป็นสีแบบโครเมียมครับผมนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวสปอยเลอร์ครับติดตั้งมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ผมก็ได้มีการแถมติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยครับทั้งหมดสองตำแหน่งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในเวลาที่ลูกค้าถอยจอดครับก็จะใช้งานคู่กับตัวกล้องถอยนะครับที่แถมไปพร้อมกับจอสัมผัสขนาดเก้านิ้วครับเป็นจอ Android ทำให้ลูกค้ามั่นใจในการถอยหลังมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาในส่วนของการตกแต่งบริเวณภายในของรถคันนี้กันต่อเลยครับสำหรับคันนี้ก็ได้มีการทำเบาะหนังครับเป็นเบาะหนังสีแบบทูโทนก็จะเป็นสีดำกับสีแดงครับผมโดยตัวด้ายนะครับลูกค้าเลือกที่จะเย็บเป็นสีแดงครับผมสำหรับสีของเบาะหนังและสีของด้ายผมก็มีไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกด้วยนะครับผมหรือว่าลูกค้านะครับมีแบบของเบาะหนังแบบไหนที่ชอบนะครับก็สามารถส่งมาให้ผมจัดทำและตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับโดยตัวเบาะหนังของคันนี้นะครับลูกค้าก็มีแรงบันดาลใจในการตกแต่งมาจากเออเบาะหนังแท้นะครับที่เป็นแบบหุ้มของรถ Suzuki Swift นะครับผม สำหรับคันนี้ผมก็ได้มีการแถมติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยครับโดยตัวจอนะครับจะรองรับการเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธรวมไปถึงการโหลดแอปจาก Play Store มาใช้งานก็สามารถทำได้เช่นกันครับการใช้งานนะครับจะคล้ายๆกับการที่เราใช้งานแท็บเล็ตเลยครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Suzuki Celerio รุ่น จี เอ ราคา สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เกียร์ธรรมดา ที่ได้มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก Santo เป็นรุ่น วี สอง ครับ แล้วก็ภายในนะครับก็มีการทำเบาะหนังครับ เป็นเบาะหนังสีแบบทูโทน นอกจากนี้ก็ได้มีการติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้วพร้อมกล้องถอยหลัง รวมไปถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็ได้นำไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ลูกค้าก็ติดตามมาจากช่องทางออนไลน์ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกับผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในช่วงท้ายคลิปนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ โชว์รูมของผมจะตั้งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็น Suzuki BNT ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ